สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ บ้านจากการจัดสวนนะครับ ก็มาช่วยพัฒนาหมู่บ้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ช่วยพัฒนาหมู่บ้านนะครับ ตัดก็ตัดนะครับ คนกวาดก็กวาดไปครับ นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ แบบบ้านๆเรานะครับ นี่ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะครับ ช่วยกันนะครับ หมู่บ้านเรานะครับ ต้องสะอาด ในวัน เฉลิมพระชนมพรรษานะครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้บ้านทุ่งครับผม อย่างกับนคร หนังไทยบ้านเลยครับเอฟเฟกต์เพียบนะครับดู เอฟเฟกต์เพียบเลยครับ สุดยอดครับผม ทั้งควันทั้งคนกวาด ด้านข้างนี้ก็เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ อำเภอเมืองชุมเห็ดเทศบาลเมืองชุมเห็ดนะครับไม่ใช่อำเภอเมือง นี่ครับบรรยากาศ มันบ้านเราเลยครับ <laughs> นี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถือมีดครับคุมงานเลยตอนนี้ นี่ครับเครื่องตัดหญ้าประมาณ5 เครื่องครับ สู้กันยิบตาเลยครับผมไม่มีใครยอมแพ้ใคร นี่ครับ คูห้วยนะครับ ไม่มีใครยอมแพ้ใครครับสู้กันสนั่น เลือดพล่านนะครับ นี่ครับ พัฒนาหมู่บ้านเรานะครับ นี่คือคลองห้วยประจำหมู่บ้านครับ เราก็ได้น้ำจากนี่แหละครับเข้าไปใช้ในหมู่บ้าน ที่นี่บุรีรัมย์นะครับผมหมู่บ้าน อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาประจำหมู่บ้านนะครับ หลังละ1 คนนะครับออกมาช่วยกันทำความสะอาด พักเครื่องนะครับ จะเหนื่อยก็พักก่อนครับผมวันนี้ทั้งวันครับ นี่ครับ ผู้ช่วยนั่งนะครับผู้ช่วย นี่ครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองชุมเห็ดครับ ผู้ช่วยนั่งแล้ว เหนื่อยแล้วครับ นี่นะครับคลอง ห้วยลุงประจำหมู่บ้านนะครับ ชื่อห้วยลุงครับ เดี๋ยวฝั่งด้านนู้นครับ ยังไม่ได้ตัด ตัดฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะตัด อ้อมไปจากฝั่งนี้นะครับ ตัดอ้อมไปจากฝั่งนี้ นี่คือต้นไมยราบนะครับ ไมยราบ นี่ครับ ช่วยกันครับชาวบ้าน หลังคาละหนึ่งคนออกมาช่วยกันครับ ใครมีมีดก็มีดมาครับ ใครมีเครื่องตัดหญ้าก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาช่วยกันนะครับ นี่นะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน นี่ครับ คนมีมีดก็มีมีด คนมีเครื่องตัดหญ้าก็มีเครื่องตัดหญ้า ออกมาช่วยกันครับ คนละชิ้นละชิ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ FC และผู้ชมทั่วโลกครับ ช่องอาเฮียว่าส้านนะครับ นี่มีดคมมากครับ ตัดชึบเดียวขาด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ นี่คือการ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ของ ชุมชนบ้านเรานะครับ หลังคาละหนึ่งท่านออกมาช่วยกันนะครับ หลังคาละหนึ่งคน ตามนโยบายของผู้ช่วยและผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งจะทำให้บ้านเมืองเราหรือหมู่บ้านเราสะอาดขึ้นนะครับ นี่ครับ พักเสร็จก็เริ่มต่อครับ ฝั่งนู้นก็เริ่มตัดแล้วครับ ไกลๆนู่นนะครับ เห็นไหมครับ ตัดรอแล้ว แล้วฝั่งนี้ตัดเสร็จก็จะไปลุย ต่อฝั่งนู้นครับผม ก็จะไปสุดตรงนู้นนะครับ นู่นๆนะครับ ตรงต้นไม้ใหญ่ๆนู่นครับ นะฮะ ตัดกันสนั่นหวั่นไหวไปเลยครับ อาวุธครบมือ ใครเหนื่อยก็พักก่อนครับ ไม่เร่งไม่รีบนะครับ เพราะว่าไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่งานรับเหมาครับ งานช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ นะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน เหนื่อยก็พักครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ช่วยกันชุมชนหมู่บ้านเรานะครับต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ใครมีไม้กวาดก็ไม้กวาดมาครับช่วยกันกวาด ใครมีมีดก็มีดมาใครมีเครื่องตัดหญ้าก็เครื่องตัดหญ้ามานะครับ คิดดู30หลังคาเรือนนะครับถ้ามีเครื่องตัดหญ้า20หลังคาเรือนก็เครื่องตัดหญ้า20เครื่องออกมาช่วยกันนะครับ มีดไม้กวาดนะครับ30หลังคาเรือนถ้าแบ่งเป็นเครื่องตัดหญ้า10หลังคาเรือนไม้กวาด10หลังคาเรือนแล้วก็มีด10หลังคาเรือนนี่ ยังไงก็เสร็จแน่นอนครับช่วยกันเสร็จแน่นอน นี่ครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับที่ยื่นออกมาตามท้องถนน ร่วมด้วยช่วยกันครับ ในหมู่บ้านของเราในคุ้มของเรานะครับ เพื่อความสะอาด มือมีด <laughs> มือมีด นี่คือมือมีด มือมีดนะครับ ครับผม นี่นะครับรวมด้วยช่วยกันครับนำทีมโดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับร่วมด้วยช่วยกันหมู่บ้านเรานะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโรคต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ให้มีเงินใช้กันเยอะๆนะครับมีเงินเก็บกันเยอะๆทำแล้วก็มีแต่เงินทองไหลมาไหลมาเทมานะครับ ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องลำบากนะครับมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวย กันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ